เอ้ย ตรงนี้สวย ภูมิเป็นไง วิวเป็นไง วิวหลักล้าน หลักล้านไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรานอนตื่นมาเราก็จะเห็นวิวนี้นะ เลิศเนาะ เลิศเนาะ น้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้าที่ถูกต้อง ระหว่างทางค่ะ สวยอ่ะ สวยตาแตกมากๆ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกเลยเนี่ย
ไปเมโมเรียลเลย
อืม
จริงเหรอ
อะไรนะ
นี่สุสานเหรอ
ฮึบ
ไม่ต้องหนีอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ ฮะ
ภูมิชิมกาแฟ
หรือยังไง
เอ้า
<laughs> คืออะไรวะ
สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ บี บี ครับผม
กลับมาแล้ว ตอนนี้เด็กๆกำลังหิว จ้ำใหญ่เลย ไปที่เรา รอบนี้ของเราผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ ตั๋ว business ใช่ไหม ไม่ป้าใจดีจังอะรอบเนี้ยป้าถูกหวยเหรอ ไงบ้าง โอ้โห ก็ซูซาซูซาขนาดนี้ มีว่าเราที่นี่แบบอาหารดูดีนะ กินซาลาเปาไปอยู่ลูกขนมจีบกินไปกี่เข่ง อือหือ อือหือ นี่ยังกับกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำหิวเบอร์นั้น น้องอร่อยไหมเนี่ยซาลาเปา เห็นเฮียกิน <laughs> ป๋ามาแล้ว ดูป๋าทำหน้า <laughs> กินไม่เกรงใจ กินไม่เกรงใจพ่อแม่ กินแบบเขาคิดว่าพ่อแม่ไม่เลี้ยงข้าว
อร่อย
ไปกับภูมิไม่ค่อยดีแล้ว
โอเคโอเคหมดแล้ว
<laughs>
มีหมดแล้วใช่ไหม
อายเลย <laughs> คราวนี้ป๊าบอกว่ายอมใจไม่ไหวจริงๆ กี่ชั่วโมงอะป๊า
ตัวให้ตัวสองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมง
ต่ออีกน่าจะสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง ป๊าก็เลยยอมควักกระเป๋าตัวเองซื้อ business ให้ภูมินั่งไง คราวที่แล้วที่หม่ามีบิน business สายการบินไทย แล้วรอบนี้จะเป็นคาเช่ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไง
ดูยังไง
ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างครับ โวยวายอยู่ ยังดูอะไรไม่ได้เลยเหรอ ทำไมเฮียดูแบบชุลมุนจังเลย เขายังไม่ให้เปิดไง เมื่อกี้ก็เหมือนน้องอยู่คนแรก <laughs> พยายามจะเปิด เป็นไง นั่งสบายไหม แต่ก็ดูแน่นๆเหมือนกันนะ ของภูมิพอดีขาเป๊ะเลยเหรอ
มีอีกด้วย
ขยับเบาะอะไรขยับเบาะขึ้นมา
อ๋อ อันนี้คืออาหารของมามีเป็นพะแนงกับ น่าจะเป็นยำส้มโอนะ นี่เรามากี่ชั่วโมง เดินทางมากี่ชั่วโมงแล้ว สองชั่วโมงครึ่งเหรอ ตอนนี้เราต้องรอทรานสิตเครื่องประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ตอนนี้กำลังเดินที่จะไป transfer เครื่องต่อ เราไม่ได้ออกไปแต่อย่างใด เราแค่มาต่อเครื่อง ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮ่องกง เราก็กำลัง จะไปที่ gate กัน เพราะว่าน้องหิวอีกแล้ว หิวอะไรก็ไม่รู้หิวอะไรกันนักกันหนา ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเครื่องใกล้จะออกแล้วแหละ มีเมนูเหมือนกับที่สุวรรณภูมิเลย แล้วก็มีเยอะกว่า ในที่สุดก็ได้ขึ้นเครื่อง โอ้อากาศที่นี่เย็นๆ สิบกว่าองศานะคะ ทุกคน ใครจะมาเที่ยวฮ่องกง ขึ้นเครื่องอีกรอบไปจ้ะ ตอนนี้กลับเข้ามาในเครื่องอีกครั้ง สิ่งอย่างดูเหมือนเดิมแต่ว่าดูใหม่มากขึ้น ก็มีอุปกรณ์เตรียมนอนพร้อม
เตรียมตัวออกเดินทางไกล สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงนิวซีแลนด์นะครับ รอต่อไปน่าจะต้องนอนสักงีบ
ตอนนี้กำลังกินอาหารเย็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยากได้เครื่องปรุงมากเลยอะเฮีย ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้เราอีก สองชั่วโมงจะถึง นอนมาหลายชั่วโมงแล้วอยู่นะเนี่ย อาหารเช้ามาแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว หลับสบายกันทุกคน โอ้โห ภูภูมิหลับแบบจริงจังอะในที่สุดก็ถึงแล้ว ทำไมดูแดดจ้าขนาดนี้ การแต่งตัวของคนประเทศเขาดูเขาดูร้อนมาก ตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้ว ที่นี่น่าจะห่างหกชั่วโมง เมื่อกี้ตอนที่ผ่านด่านก็ไม่ยากเท่าไหร่ โชว์ทุกสิ่งอย่างอาหารที่เราเตรียมมานะคะ ดีนะที่เราเตรียมทำ checklist เอาไว้ เขาตรวจละเอียดมาก ขนาดโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่แน่ใจขอเปิดดูเลยอะถ้าใครมานิวซีแลนด์เราจะเตรียมอาหารมาแบบเราก็ต้องแบบ เตรียมตัวให้ดีนะ พอออกจาก gate ปุ๊บเมื่อกี้เราไปซื้อแวะซื้อซิมมา Pocket Wi-Fi เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปแชร์อินเทอร์เน็ต ในรถบ้านกัน และแล้วรถเราก็มาแล้ว นี่ไง นี่ไง รถเรา รถเราเห็นไหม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 กระเป๋าเราเยอะมาก ทำไมคนอื่นเขาของน้อยจังทำไม ก็เราข้าวเครื่องเด็กเราก็กินยากอะไรใด
ข้าวเครื่องไม่เท่าไหร่หรอกคือกระเป๋าที่เหลือไปบ้าง
ๆ ชุด ตอนนี้เรากำลังจะไปเอารถกันแล้ว
ผมว่าเราไม่ต้องเอากระเป๋า
หน้าตารถจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ตอนจองเห็นรถเห็นหน้าตารถไหม
ต้องห่วงถ้าปลาจอง ถ้าพี่จองไม่ต้องห่วงสบายใจได้
เดี๋ยวรู้กัน พักที่นี่คืนนี้
อย่างเงี้ยคือจองบ้านแต่อยากขอนอนโรงแรมก็คือ
ก็จะได้แบบ
ได้ feel นอนโรงแรมหน่อย
คลีนนุ่งคลีนนิ่งอะไรทำอะไรให้เรียบร้อย อาบนงอาบน้ำ
ก็คือเราจะอาบน้ำกันวันนี้แค่วันเดียว
แล้วที่เหลือเราจะไม่อาบน้ำแล้ว รถเราคืออันไหน
อันที่ดีที่สุดอะ
<laughs> รถเรามาแล้ว ภูมิไปช่วยกันฟัง รถเรามาแล้ว ก็คือแค่ล้างแค่นี้ มีรอยนิดๆหน่อยๆนะ
ตอนนี้ก็กระเป๋าเราจากกระเป๋าเราเยอะแยะไปหมดเลย
ของใครบ้าง
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้พอในรถนะครับ โอ้ดู ค่อยๆไล่เลียงก่อน เก็บเสื้อผ้าเข้าตู้ เก็บของกินเข้าชั้น
กำลังเคลื่อนขบวนแล้ว ทำอะไรกันอะสองคนนี้ คือแบบมีความวุ่นวายมากร้อยแปด แถวนี้จะเป็นที่เช่ารถต่างๆเลย ของเรา
เลี้ยวขวาไปได้เลยบ้างหรือว่าตรงไหน
อะไร
<laughs>
มาแล้วหนึ่งกระเป๋าหนึ่งใบ ผมจับไปก่อน
ต้องวางนี่วางนอนนะวางล้อก็เลื่อนหรอก
ตอนนี้ก็กำลังจะไปโรงแรม จองโรงแรมไว้หนึ่งคืน ทีแรกป๊าป๊าบอกไม่ต้องหรอก อยู่รถบ้านสิ เช่ามาแพง
อ๋อเราไปแคมป์อยู่แล้ว
แต่มามีก็แบบขอนอนโรงแรมหนึ่งคืนเถอะ เพราะว่าพอดีสิทธิ์ member Accor Plus ยังเหลือหนึ่งคืนพอดี
อุ้ย
โรงแรมก็อยู่แถวๆสนามบินนั่นแหละ เพราะว่าโรงแรมในเมืองดูท่าแล้วจะจอดรถลำบาก
นี่รถปีเดียวสภาพอย่างนี้เลยเหรอ
เบ้าเบ้า
นี่นี่รถปีสองพันยี่สิบสาม
เต็มสบาย
แล้วก็เมื่อกี้มามีแวะไปเช็คอินโรงแรมมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปอาบน้ำ ยังไงวันนี้ต้องนอนให้เต็มที่ เพราะว่าที่เหลือก็คือนอนในบ้านแล้วนะ โอ้โรงแรมแบบดูดีอะ โรงแรมทำสวยดีนะ
นี่ครับมันเหมือนที่เมืองไทยเลย
หืม
มันเหมือนที่เมืองไทยเลย
เหมือนที่เมืองไทยเลยเหรอ เหมือนโนวาเทลที่เมืองไทยเลยเหรอ ห้องน้ำก็คือแบบอย่าตดดังเพื่อนได้ยิน อ๋อหรืออันนี้เขาปิดได้ อ๋ออันนี้เขาปิดเขาปิดได้ กลิ่นตัวหอมแหละ ไม่ได้ขี้เหม็นมาหลายวันทะเลอะทะลาบเนี่ย
ฝั่งขวาไม่ดูเลยโอ้โห
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากเลยกับเด็กสองตัวเนี้ย โอ้เมนูเหมือนที่ประเทศไทยเลยเหรอ
เหมือนเป๊ะ
โอ้โห มาทั้งทีมื้อแรกก็คือแมคโดนัลล์จริงๆมันมันบอกว่ามันเป็นโค้กราสเบอร์รี่แต่ราสเบอร์รี่หมดอีก ได้แค่โค้ก ลองชิมแล้วเป็นยังไง แล้วเล่า ทำไมไม่สั่งเมนูแปลกประหลาดอะไรกันเลย อย่าขโมยดิ
ทำไมอันนี้มันซ่า
เอา
ครูก็สั่งมาแบบนี้เหรอ
ปกติมันจะไม่ซ่านะ
นี่อร่อย โค้กเขาอร่อย โค้ก Slurpee ขโมยอีกแล้ว ใครขโมยของเฮีย
ทั้งคู่
<laughs> น้องโมยของมีด้วย ไม่ใช่แค่ของเฮีย เวลาแย่งคนอื่นมันก็จะอร่อยไง
มื้อแรกของภูมิที่นิวซีแลนด์จัดไปเลยแมคโดนัลล์ ไหนขอดูหน่อยนะอ้าว
รสชาติเขากรอบกว่าเมืองไทย
จริงเหรอแล้วนี่ถือว่าโอเคไหม อ้าวผ่านโค้กเป็นไงโค้กปั่น
เนื้อปีอร่อย
มื้อแรกเบาๆไปก่อนเดี๋ยวมื้อต่อไปจะหนักและหนักทำเองอะ
นี่เบาค่ะ ออกจากแมคโดนัลล์แล้วกำลังตามเชฟภูพรุมคือเนื้อสัตว์และผัก เนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่แค่ เวลาแบบมีเข้าซูเปอร์ แล้วปาชอบบอกว่าสามล้อถูกหวยไง พวกเองก็เหมือนกันเลย เฮียพามา การ์ด
ไม่ มันเป็นอันเดียวที่เปิดอยู่
เมชัน ไคเชิร์ตโอ้โห ไป เร็วๆ เดี๋ยวมันปิด อูมีหลายอย่างเลย อ๋อ นี่เขามีที่เล่นบอร์ดเกม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮียจะขายได้เท่าไหร่ซื้ออะไรมา <laughs> บ๊ายบาย
Catch you around.
แล้วตอนนี้เฮียก็ได้ของมูลค่าเจ็ดสิบดอลโอ้
ไปดีกว่าไม่ต้องพูดตังค์
เออ หลอกหมี ทีแรกบอกว่าจะเอาไปขาย หมีก็ไม่ได้พกตังค์ลงไป เอ้า ไปซื้อ <laughs> ภูกิจพร้อมไหมครับวันนี้ โอ้โห สภาพ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่ง แผนของป๊าก็คือจะออกแปดโมง
แปดโมง
แต่ว่า
พอจะสตื่นเสด็จตื่นกัน
เพราะว่าเรายังปรับตัวไม่ได้ เข้าใจ อ่ะ คนตื่นสายที่สุดวันนี้
ไม่ยอมนอนกลางคืน
ทำไม นอนไม่หลับอ่ะ เราจะไปเช็คเอาท์แล้ว ผ่านมาแล้วหนึ่งวัน เหมือนยังอยู่ที่เดิม ตรงนี้คือประตูตอนที่เรามาถึงสนามบินเนี่ย โรงแรมเนี้ยมันใกล้สนามบินมากเลยนะ โอ้โห เมื่อคืนมันมีทำแผน เกือบไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ล้างแผนยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เราก็หาอยากจะบอกว่า ไม่รู้จะมีที่พัก หมายที่พักหมายถึงว่าให้รถให้รถจอดอะแล้วก็นอนอะหรือเปล่าเนี่ย งงมากว่าแบบ คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ มันเป็น high season ของเขา ทุกคนจะมีสัมภาระหมดเลยยกเว้นภูกิจตัวปลิว น้องหนาวไหมอ่ะสิบกว่าองศาเอง อากาศหน้าร้อนของเขา ภูมิเลยร้าน <laughs> ภูมิ อยู่นี่ ไปดูสิมีอะไรกินบ้าง กินกาแฟด้วย ง่วงไม่ไหว อันนี้ chicken mushroom
ไม่สเต็ก
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นแซลมอนกับอะไรนะเบคอน อันนี้บราวนี่ชีสเค้ก อันนี้อะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ อะไรนั้นนะ
โดนัท
โคนัท น่าจะเป็นครัวซองผสมโดนัทป่ะ
น้องจะเอาไหน
อร่อยไหม เออ มีหาเก่งป่ะ ไม่รู้ว่ามีก็ตามเขามั่วๆมา ป้าช่วยน้องหน่อย
ที่ปลาแซลมอนเหรอ โอ้เอาหมดเอาหมดคำเลยเอาไหม
แซลมอน แซลมอนกับเบคอน เฮียสั่งอันนี้แต่เฮียมากินอันนี้
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มีชีสด้วยนะ
อร่อยจัดเลยเนี่ยอร่อยหรือหิว
อร่อย
อ๋อเป็นไงบ้างเบานี่
หวานหวาน
เป็นไง
มันมีครีมอยู่ข้างบนด้วยมันจะหวาน
มี
อืม อืมรสชาติดี อร่อยจริงด้วยปลาแซลมอน
อร่อยสุด
อร่อยสุดเลยเหรอ
มันมีซอสคาโบนาร่าด้วย
อืม เออ อร่อย กี่บาทก็ไม่รู้อ่ะ แต่น่าจะตกชิ้นละร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
ชิ้นละสิบดอล
เฮ้ย ถ้าสิบดอลก็ไม่ใช่ร้อยดิ
ห้าสิบสองร้อย
เราตามรีวิวของเจ๊คนนั้นไปต่อได้ <laughs> บราวนี่เป็นไง
ตอนนี้มันแข็งไปหน่อย
แล้ว เขาไม่กินเขาแบบ
อันนี้ก็ได้หวานหวาน
อืม อร่อยออก
แรกอันนี้คืออะไรนะ อ๋อ
ลองชิมกาแฟ
คือยังไง
ขอชิมกาแฟหน่อย
จริง
อ่าอยากมีคนชิมกาแฟ
เอ้า
<laughs> คืออะไรวะ โอ้ขยี้ตาเลย
กินเสร็จแล้วค่ะ มามีเหมือนเหมาอยู่คนเดียวเลย
โอ้ มีจะไปดูอะไรไม่รู้
นี่จะไปดูตรงนู้นมันมีฟาร์ม อ่ะ อยากอยากจะไป playground อ่ะ ห้านาทีนะ โอ้โห น้องวิ่ง
อย่าไปแกล้งเด็กเด็กเล็กอ่ะ
ไม่รู้ใครแกล้งใคร แต่เมื่อวานซื้อเชอร์รี่มายังไม่ได้กินเลยอ่ะป๋า นี่ไงวันนี้ดูดีหรือเอาเชอร์รี่ไปดีกว่า อันนี้สิบ ไม่มีใครกินแล้วกินเชอร์รี่
ต้องแบ่งต้องจ่ายเงินสดหรอมั้งเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย อ๋อ อันนี้มันคือแอปพริคอตไม่ใช่พีช
แอปพลิคอตคืออะไร
แอปพริคอตก็คือผลไม้อะไร
อ๋อ
ชื่อแอปพริคอต Thank you สดกว่าในซูเปอร์อ่ะ ในซูเปอร์ดูเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ <laughs> ปากกระบีรออยู่ก็คือเองนั่งพัก
แป๊บเดียวแป๊บเดียวคือเหนื่อยแล้ว
โอ้โห โอ้เด็กน้อยโหดมาก น้องวันนี้ โอ้โห แกว่งสูง นี่มันที่เล่นของ baby หรือเปล่า พวก you มาแย่ง baby เล่นหรือเปล่า เอามาเลย ทำไมไม่ไหล สไลด์ไม่ลงเลยอะสไลด์ไม่ลงเลยอะไปอ้วนเกิน ไปอ่ะรีวิวการเติมน้ำมัน
ฮะ ได้ไหม
แค่จิ้มเข้าไปแค่นี้เลยเหรอได้เลยเหรอ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มแล้ว
มันลงไปเดี๋ยวมันจะตัดไปเรื่อยๆ
เด็กปั๊ม
ต้องไปจ่ายตังค์เขา
ปิดแล้วก็ไปเลย
แล้วก็แจ้งหัวเขา โมโหที่หนึ่ง ใครต้องไม่บอกเขาอ่ะ
จ่ายตังค์เสร็จแล้ว โอเค อันนี้ทดสอบการเติมน้ำมัน น้ำมันยังไม่พองหรอก แต่ว่าเทสก่อน โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้พามาดูน้ำทะเลสีฟ้า แบบที่ถูกต้อง สวยมาก ตอนนี้เรามาอยู่จุดแลนด์มาร์คของเขา นั่นก็คือ อันนี้มันมีประวัติยังไงน้อง มีรูปปั้น รูปปั้นน้องหมานี่เขาเป็นสัญลักษณ์อะไรอะน้อง ไหนเขาบอกว่าอะไร
อันนี้เก่ามากเลยนะ
อุ้ยต้องลงไปข้างล่างเลยอะ เอ้ยตรงนี้สวย ตอนนี้ งานเข้าแล้วทุกคน <laughs> ก็คือป๊าพาเรามาฝึกความอดทน บอกเลยว่าอย่าหาทำไม่น่ามีใครแบบแม่งใจถึงเหมือนป๊าอีกแล้วเนี่ย มาแบบไม่จองอะไรเลย <laughs> ป๊าบอกว่าก็นอนบนรถ แต่ว่ารถมันต้องตอนนี้ต้องชาร์จไฟต้องหาที่ชาร์จไฟ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนไป หาไม้ขีดไฟก่อน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เลย lake มาแล้ว Lake Tekapo แต่ว่า lake มันสวยจริงๆเนาะทุกคน
ใช่แต่ไม่มีไฟ
อดข้าวอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ตายหรอก
ตายนะ
ไปเข้าไปในซูเปอร์ก่อนเพื่อมีอะไรมาให้ภูภูมิ cooking กล้องไปกดถูกอะไรไม่รู้หน้าซีดพี่ตูนทำยังไงดีโอ้ยทำไมหน้าซีดอ่ะมันไปกดถูกฟิลเตอร์อะไรแน่ๆเลย
อะไรนะ ไม่มีที่ดูดควันแล้ว ลอง
ก็ว่าทำไมเมื่อกี้หน้ามันซีดกลับมาปกติและไปปัดถูกอะไรบางอย่างทำไมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ผมซ่อมได้แล้ว
ผม
กะแล้วมันต้องมีสวิตช์อะไรสักอย่างแน่เลย
ภูมิเป็นนักซ่อมเหรอแล้วน้องทำอะไรไหม
น้องน้องรู้แล้วว่ามันคือสวิตช์ไม่รู้ว่าอัน
น้องอะหาเรื่องทำให้ป๊าโดนด่านี่แหละ
No way
เด็กๆเด็กๆจะถึงแล้วนะ จะถึงที่พักแล้วนะ ที่พักฟรีแต่ค่ารถคือละหมื่น <laughs> เกือบไม่ได้ใช้งาน ตอนนี้ เราก็อุ๊ยมาถึงอย่างจุดที่เราจะพักแล้ว ให้ดูก่อน นี่ มีเพื่อนเต็มเลย เรามาไม่ทันเพราะว่าทีแรกเราตกใจมากที่เราไม่มีไฟ <laughs> แล้วก็เลิกลักกันใหญ่เลยว่าจะทำไงดี ปรากฏว่าน้องไปเตะถูกปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนี้แหละ ที่มันเป็นปุ่มแบบเหมือนเป็นคัทเอาท์อ่ะ ก็คือไฟตัดหมดเลย แล้วป๊ากับเฮียก็พยายามดูแล้วทีแรกมีก็เข้าใจว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วสงสัยไฟหมด ปรากฏว่าไฟไม่ได้หมด แต่เราดันทะลึ่งไปกดถูกอะไรสักอย่าง <laughs> ดูวิวดีกว่า นี่ ที่ที่นี่เขาจะมี campsite แบบนี้ คือแบบเป็นที่ที่เขาแบบให้จอดฟรี แต่ว่าอุปกรณ์คุณต้องพร้อมนะ การที่จะมาพัก รถของเราก็ บรรทุกไว้พร้อมแล้ว อู้วิวดีมาก สวยมาก สวยมากภูมิเป็นไง วิวเป็นไง
ก็สวย
วิวหลักล้าน หลักล้านไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรานอนตื่นมาเราก็จะเห็นวิวนี้อีกนะ เลิศเนาะ เลิศเนาะ ไหนดูซิ อ่ะ เริ่มจากข้างหลัง รถมากมายหลายคัน ที่มาจอดเรียงกัน
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
วันนี้จะทำสเต็ก
สเต็ก
เนื้อ
ไข่ชีส
อ่า อันนั้นกุ๊กใหญ่แพรรี่ อันนี้กุ๊กเล็กผู้ช่วยเชฟหันหน้าหน่อยผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยเชฟ
หรือไม่เอาจะเป็นเชฟเองวันนี้
ภูมิก็จะเป็น head chef
ไม่พยายามจะเป็น head chef มีลงมาเลยมีมาเป็นแค่ผู้ช่วย ส่วนไอ้ตัวแป๊กเนี่ยคืออะไร นี่ตัวนี้คืออะไร
ตัวป่วน
ตัวป่วน
ทำชีส
อ๋อสุดยอดไม่มีชีสไม่มีใครชีสวันนี้ เดี๋ยวรอดูกันว่าอาหารมื้อแรกของเราจะเป็นยังไง กว่าจะได้ที่
อาจจะต้องเตรียมต้มมาม่า
ที่จอดรถ สุดท้ายทำเสร็จปั๊บต้มมาม่ากินกันหมดเลย
อ้าว
ดูวิวที่เรานอน มองออกไป นู่นเลยเต็กอ๋อ
จ้า
เดี๋ยวรู้จัก ว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงขอดูหน้าพ่อครัวเต็มๆหน่อย ปั๊บนี่ แม่ครัวทำไข่ไหม้มาแล้วหนึ่ง
ไม่แม่ครัวทำเหรอ
เอาไม่ไหม้ อ๋อเดี๋ยวดูดิ
นี
ไข่เอาไว้มันหน้าตาอย่างนี้วะเนี่ย
่ แล้วก็ภูกิจบอกว่าอยากได้แบบมินิ
โอ้อาหารเราเป็นไง
โอ้
โทริยากิ
โอ้โห เชฟทำได้ดูน่ากินมาก ชิมไก่ ชิมไก่
กินไก่นะครับ
โอ้
อยากกินแต่ว่าอิ่มแล้วอะ
เอาเหรอ น้องกินเนื้อหน่อยไหม กินเนื้ออีกสักคำไหม
กินเนื้อ
รีวิวเนื้อหน่อยได้ไหม รีวิวเนื้อสักคำได้ไหม
เด้งเด้งหวาน
เนื้อมันเด้ง
เด้งเด้งหวานหวานเค็มเค็ม
เนื้ออร่อยนะ
ตอนแรกอะ
เขาน่าจะหมักมาแล้วข้ามปี
ตอน ตอนแรกอะมันแบบนิ่มมากเลย
ตอนแรกหิวมากก็เลยอร่อยมากเลย
อืม
ไม่คือมันนิ่มมาก
กินไปกินมาเริ่มเริ่มอร่อยน้อยวันแรกผ่านไปด้วยความทุลักทุเล
เริ่มไม่อร่อย
แลกมาด้วยกับวิวที่ เป็นแบบนี้นอนไปเลย
สวยมาก
เดินทางสู่สถานีต่อไป
โอ้ ที่เราเอาเก็บ จะบอก Good morning หรือว่า Good afternoon ดี กว่าเราจะเคลื่อนกระบวนกันได้คือเที่ยง โอ้โห my god นี่เขาเขากั้นน้ำ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่เอาไปใช้เออ
อืมเขาปล่อยน่าจะปล่อยกระจายไปทั่วไม่รู้ใครเกษตรหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เป็นทางน้ำไปเลยใช่
จาก จาก lake นี้ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือเมาท์คุกนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ แบตก็ใกล้จะหมด <laughs> แบตใกล้จะหมดทุกอย่าง ไม่เห็นมีใครเขาบอกเลยตอนดูรีวิวว่าขับรถบ้านนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปชาร์จไฟอ่ะ มันก็จะชาร์จแบตโทรศัพท์และอะไรไม่ได้เลยอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างตอนนี้ low แบตมาก น้ำนี่ น้ำน้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้าที่ถูกต้องอีกแล้ว เจออีกแล้ว ระหว่างทางค่ะ สวยอ่ะ สวยตาแตกมากๆ โอ
คนมาเนี่ย
้เราต้องแวะถ่ายนะ
มาเนี่ยโอเค
อ่า หาที่แวะถ่ายรูปก่อน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกเลยเนี่ย สวยมาก อ่ะเด็กๆลงมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Hooker Valley Track สามชั่วโมง return คืออะไรอ่ะ <laughs> นี่เราก็เดินเท่าที่เราไหว <laughs> เราก็กลับ เราก็ดูว่าเราจะไปถึงจุดไหนมากกว่า
ไป memorial เลย
คนที่โดน คนที่โดนหิมะตกใส่ตาย
อืม
จริงเหรอ
อืม
อะไรนะ
ที่สุสานเหรอ
ฮึบ
ฮึบ
โอเค
ที่โดนหิมะ
ไม่ต้องหนี
Activate light เขาให้ไปอยู่ตรงนี้ก่อนให้มัน activate light ด้วย ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ไฟเขียวไปได้
เดี๋ยว
แบบ
พอมีรถแล้วค่อยเปิดใช่ป่ะ
เออเขาจะใช่ ครับ
ภูเก็ตดูทางเนี่ย
อุ้ยดูน้ำดูน้ำห
ดูน้ำดิขวามือลูก
ูยโอ้ ธรรมชาติเขาทำไมมัน
เราจะอยู่แถวๆนี้เลย
โอ้โหแล้วสะพาน โอ้โห
เราดูสะพานในลูกเราจะไปรอดไหมเนี่ย
นี่ <laughs> นี่คืออนุรักษ์ขั้นสุด ทำใหม่บ้างก็ได้ <laughs> อ๋อ เป็นแบบที่เล่นนะ แต่ก็น่าจะปิดเหมือนกันวันนี้ เป็นเขาวงกตหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ๋อ
ทำความสะอาดรถสิ
เอาทีละอย่างเนี่ย
<laughs> เช็ดกระจกหน่อยดิ
ได้แป๊บนึง
<laughs> น้อง <laughs> แบตเหลืออยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเร็ว กำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำดี น้ำเสีย
น้ำดีอันนี้
แบตจะหมดแล้วเร็วป้าเร็ว
เติมน้ำดีก่อน
ไปไปเติมน้ำดีเติมน้ำดี เร็ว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 
โอเค
อ่า
ดอกไหนวะเนี่ย
อ่า เปิดเปิดก่อนเปิดก่อน
Yes yes ไอเติมไงล่ะเราอะ
ตอนนี้ เด็กปั๊มทำงานดีเกินความคาดหมาย นอกจากจะเช็ดกระจกแล้ว ยังเอาน้ำเสียออกจากท่อด้วย ดีนะ ยังไม่มีใครอึนะ
ยังอันนี้น้ำอาบน้ำไม่เกี่ยวกัน
<laughs> น้ำฉี่ได้ปะ
อันนี้น้ำฉี่ เข้าช่องนี้ก่อน
<laughs> แล้วทำยังไงอ่ะต้องกดอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวเปิดอันนี้
ต้องเปิดปั๊มปะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันหมดเมื่อไหร่ กลิ่นมาแล้วหูเด็กไม่มีใครลงมาเลย ไปเรียกเด็กก่อน
มันไม่ออกว่ะ
สงสารมากเลย เด็กปั๊ม ทำงานหนัก ทำงานดี เสื้อเขียวเหมือนเหมือนพนักงานปั๊มจริงๆ เพราะว่าปั๊มสีเขียว <laughs> สงสารป้าจังเลยเนี่ย นอกจากจ่ายตังขับรถแล้วก็ยังต้อง ทำความสะอาด กล้องกลับมาแล้ว หลังจากที่ได้ที่ชาร์จ
เอ้ยนิว
โอ้ย ในที่สุดฉันก็รอดแล้ว ต้องมีที่ชาร์จในรถอันนี้
นอนที่ไหนก็ได้แต่เราไม่มีไฟปัญหาของเรา
ใช่
พยายามรื้อฟื้นให้มีไฟอยู่
ทีแรกเราเราอาจจะเราศึกษามาไม่ดีหรอวะ ก็ไม่ไม่เห็นมีใคร
เราเราศึกษามาไม่ดีไม่มีใครเขาบอกหรอกเราต้องรู้เอง
ไม่ไม่เห็นมีใครบอก <laughs> แต่เราต้องรู้ด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์ให้เพื่อนคนอื่น
ไม่ก็คือ
คราวหน้าเราจะต้องบอกเตือนเพื่อนด้วยว่ามาขับรถบ้านเนี่ย อย่าลืมเอาอีหัวชาร์จอันนี้มาด้วยนะ เราจองโรงแรมไว้ที่วานากะ
ชื่ออันนี้วะเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้แบตเราหมดแบบ
ใช่ปะใช่ปะ
ชื่อฮากะวานากะ เมืองแถวนี้ดูมีความเจริญอะเมืองเนี้ย ปัญหาของที่นี่คือว่าเราดันมาตรงกับคริสต์มาสนะจ๊ะ แล้วค่าโรงแรมแพงมากวันเนี้ย
เมืองเขาก็ดูดีนะ
เออ เมืองดูดี
เมืองเขาเป็นบล็อกอะแบบ
ยังไม่ถึงนะ
สี่เหลี่ยมอะในประเทศไทยมันไม่เหมือนสี่เหลี่ยมเลยอะ
ไม่มีอะปะ ในแผนที่ใช่ไหมเป็นสี่เหลี่ยม ก็เขาวางผังเมืองมาดีแล้วไง
ยังเดี๋ยวต้องวางผังเมือง
ในไทยมีแต่เลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย
เออ เขาวางผังเมืองมาอย่างดี การศึกษาดีประชากรดี แล้วก็เลยทำให้เมืองเขาเจริญ นี่เหรอหมื่นกว่า โรงแรม <laughs> หมื่นกว่าทำไมมันได้อย่างนี้วะ ในรีวิวอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาเห็นไม่ใช่แสงเหนือแสงใต้ เห็นแสงใต้ที่เมืองนี้ด้วยนะ
แต่งได้เลยเหรอ
เออ ก็มันอยู่ซีกโลกใต้ก็ต้องเป็นแสงใต้สิจะเป็นแสงเหนือได้ยังไงล่ะ มาถึงก็คือ Reception ปิดแล้วจ้าอ่ะแล้วยังไง อันนี้ให้อะไรมา เขาบอกว่าอะไร
รวมยี่สิบหก
room ยี่สิบหกแล้วบอกอะไรอีกโอ้ย
ก็ให้
ทำไมมีกุญแจสองอัน อ๋อ ก็สองสองก็มีสองอันอยู่แล้ว บ้านน่ารัก เออ เอาหมื่นสามก็อาคุ้มวะ เออ เข้าไปเข้าไป
โปเกมอน
เออมี bunk bed นะคะ
ได้อยู่ทุกคนเรา ผมเตียงบอลผมจะเตียงบอล น้องเตียงบอลน้องบอล
พูดก่อน
น้องบอล น้องบอล
ก็คือวิวไม่ได้มีอะไรนะคะ คือหมื่นสามแพงอะไรวะ
เปิดเอาออกไม่ได้
<laughs> แต่ว่าห้องอันนี้ห้องอาบน้ำห้องน้ำดูดี โอเค รู้เรื่องมีแค่นี้แหละเป็นบ้านบ้านนี่นะคะ บ้านเป็นประมาณนี้ อยู่ข้างหลัง เออ อันนี้คือมื้อเย็นเราวันนี้ จริงๆที่นี่เขามีเขาดีนะเขามีครัวกลางด้วย แต่ว่าเราขี้เกียจไปทำ <laughs> เราเลยกินมาม่าวันนี้ นี่ดู
เอาไปอุ่นไง
ดินเนอร์ของเราป้ากินไปแล้วเกินครึ่งแบบอร่อยมากมามีทำเก่งวะมีทำเก่งวะเห็นไหมกีวีมามียังหั่นครึ่งแล้วใช้ช้อนตักเลย <laughs> เราก็ต้องเอาแบบง่ายๆ อร่อยมากมื้อดินเนอร์นี้
เพราะว่ามีไม่ได้ทำ
นี่โรงแรมที่พักเขาจะมีครัวกลาง อยู่ตรงนี้ข้างหลัง นี่อร่อยจนต้องเรียกออกมากินเลยนะเนี่ย
ช่วยได้เงี้ย
เป็นไง อันนี้เป็นสิ่งที่พวกคุณจะต้องเตรียมมานะคะ <laughs> แล้วก็กีวีเขาคือหวานมาก หวานมากๆโอเค ขอตัวดินเนอร์ก่อนนะ